ประชาสัมพันธ์นะครับว่าขบวนโดยสารบนรถธรรมดาเที่ยวขึ้น สายตะวันออกเฉียงขบวนสองสามสามรถโดยสารต้นทางกรุงเทพปากช่องนครราชสีมาบุรีรัมย์ปลายสถานีสุรินทร์
สวัสดีครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาที่จังหวัดอยุธยา ซึ่งวันนี้ผมจะพาไปชมความคืบหน้า โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ช่วงอยุธยา สระบุรี แก่งคอย และในวันนี้ยังเป็นโอกาสพิเศษที่มีการเปิดเดินขบวนรถจักรไอน้ำเฉลิมพระเกียรติ ขบวนที่ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง กรุงเทพมหานคร อยุธยา ซึ่งทำขบวนรถโดย รถจักรไอน้ำแปซิฟิกเลขที่ แปดสองสี่ แปดห้าศูนย์ ในส่วนของรถไฟความเร็วสูง ระยะที่หนึ่ง ช่วงสถานีกรุงเทพ ถึงสถานีนครราชสีมา มีสัญญาทั้งสิ้นรวม สิบสี่ สัญญา สถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยา อยู่ในสัญญาที่ สี่ขีดห้า ซึ่งตอนนี้ทางโครงการยังอยู่ในขั้นตอนของการยื่นผลกระทบทางด้านทรัพย์สินทางวัฒนธรรม หรือ เอช ไอ เอ ซึ่งในสัญญาทั้งหมดนะครับ เป็นสัญญาที่ก่อสร้างในส่วนของงานโยธา ทางวิ่งรถไฟ และสถานี ซึ่งจะไม่รวมกับการวางระบบรางและรถไฟที่ทางการจีนจะเป็นผู้เข้ามาดำเนินการต่อ ตอนนี้ขบวนรถไฟก็เข้าสู่สถานีชุมทางบ้านภาชี ซึ่งเป็นชุมทางหลักที่แยกไประหว่างภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเท่าที่ดูมาในช่วงสัญญาที่ สี่ขีดหก งานก่อสร้างคันทางระดับดินและโครงสร้างยกระดับในช่วงพระแก้วถึงสระบุรี ในช่วงของตั้งแต่สถานีอยุธยาถึงชุมทางบ้านภาชี ยังไม่ค่อยมีการเข้ามาดำเนินงานในด้านโยธาสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีการปรับในส่วนของ เอ่อ หน้าดิน แต่จะเริ่มเห็นความเด่นชัดตอนที่จะเข้าสู่สถานีสระบุรีครับ ซึ่งทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นในส่วนของทางแยกที่จะไปยังภาคเหนือ ส่วนทางขบวนรถของเรานะครับ จะมุ่งหน้าตรงไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ในส่วนสัญญา สี่ขีดหก ที่เข้ามาดำเนินการบางส่วนแล้วนะครับ จะเป็นงานก่อสร้างด้านคันดิน และโครงสร้างทางยกระดับ ในช่วงของสถานีพระแก้วถึงสถานีสระบุรี ระยะทาง สามสิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตร ซึ่งก่อสร้างโดยบริษัท Unique Engineering นะครับ
ถั่วมะม่วงกันเลยจ้า
ในส่วนนี้จะเห็นได้ว่ามีการเข้ามาดำเนินการก่อสร้างนะครับ โดยมีความคืบหน้ามากกว่าหลายส่วนนะครับ ในช่วงของสระบุรี อยุธยาแก่งคอย ส่วนนี้จะอยู่ในสัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด งานก่อสร้างคันทางระดับดิน และโครงสร้างยกระดับ สระบุรีแก่งคอย ระยะทาง สิบสองจุดเก้าเก้า กิโลเมตร และงานก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรี และการปรับปรุงสถานีชุมทางแก่งคอย โดยบริษัทรับผิดชอบ คือ Civil Engineering สถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรี จะมีการย้ายตัวสถานีถัดออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของสถานีรถไฟเดิม ตั้งอยู่ใกล้กับศาลากลางจังหวัดสระบุรี และถนนทางหลวงหมายเลข สามหกสอง และใกล้กับอ่างเก็บน้ำคลองเพรียว ซึ่งตัวสถานีจะรองรับรถไฟความเร็วสูง และรถไฟรางคู่ในอนาคต ลักษณะของสถานีจะแบ่งออกเป็น สี่ ชั้นด้วยกัน ชั้นที่ หนึ่ง จะเป็นชานชาลารถไฟทางไกลในอนาคต ชั้นที่ สอง พื้นที่ขายตั๋ว ชั้นที่ สาม พื้นที่รองรับรอคอยรถไฟความเร็วสูง และชั้นที่ สี่ ชานชาลารถไฟความเร็วสูง ในส่วนนี้จะเป็นงานด้านฐานรากนะครับ มีการตอกเสาเข็ม เทคอนกรีต แล้วก็ในส่วนของงานตอม่อนะครับผม และบางส่วนเริ่มมีการวาง segment บ้างแล้ว ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของความคืบหน้าของด้านตัวสถานีนะครับ สถานีสระบุรีถือว่ามีความคืบหน้ามากที่สุดนะครับ ในบรรดาสถานีอยุธยา สถานีปากช่อง และสถานีนครราชสีมานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นงานตอม่อนะครับ ก็มีการวางรากฐาน ตอกเสาเข็ม เทคอนกรีต แล้วก็หล่อ ตอม่อขึ้นมาแล้วนะครับผม แล้วก็เริ่มมีการวาง segment บ้างแล้ว ตอนนี้ขบวนรถก็เข้าสู่สถานีชุมทางหนองบัวแล้วนะครับ สถานีต่อไปก็เป็นปลายทางของเราในวันนี้นะครับ ก็คือสถานีชุมทางแก่งคอยครับ ออกจากสถานีชุมทางหนองบัวแล้วนะครับ ก็ ลักษณะหน้างานนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตอม่อแล้วครับผมก็มีการวางรากฐานแล้วตอกเสาเข็มเทคอนกรีตบ้างแล้วนะครับ หล่อรูปขึ้นเป็นเสาแล้วนะครับผมก็มีบางส่วนที่วาง segment แล้ว เริ่ม ที่จะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วครับผมก็จะยาวไปถึงจน ชุมทางแก่งคอยเลยครับ สำหรับรถไฟความเร็วสูงในช่วงที่หนึ่งนะครับ กรุงเทพนครราชสีมา เป็นช่วงในการก่อสร้างระยะที่หนึ่ง แบ่งออกเป็นหกสถานีนะครับ ได้แก่บางซื่อ ดอนเมือง อยุธยา สระบุรี ปากช่อง และนครราชสีมานะครับ ซึ่งเป็นปลายทางของสถานีในระยะที่หนึ่ง ซึ่งมีโครงสร้างเป็นทางยกระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตร ระดับพื้น หกสิบสี่ กิโลเมตร และอุโมงค์ หกจุดสี่ กิโลเมตรนะครับผม ระยะทางรวม สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ครับขบวนรถไฟก็ได้เข้าสู่สถานีชุมทางแก่งคอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นในส่วนของการติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ช่วงอยุธยา สระบุรี แก่งคอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ในส่วนของคลิปหน้าก็จะเป็นในส่วนของสถานีมาบกระเบาเป็นสถานีต่อไปนะครับผม